สลามอะลัยกุมครับ สวัสดียามเย็นท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ป่าโกงกางครับ ตอนนี้มากันอีกที่หนึ่ง นะครับ ซึ่ง น้ำลงแบบนี้นะครับ นู่น ผมก็จะมารุนกุ้ง รุนปลา ภาษากลางเขาเรียกว่าลากไหม ลากอวน โอเคนะครับ วันนี้ก็มากัน นู่นครับบีดีเนี่ยพยาก็ฟ้าแล้วก็พี่ชายเดินไปแล้วข้างหน้า นะครับ ก็ ไปครับ เป้าหมายก็คือ ลากเพื่อที่จะทำเหยื่อตกปูนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็คือผมได้ ไอ้นี่ละได้ลง ปูที่ตกกับพี่ชายนะครับ ตกได้ตัวโตมากด้วย แล้วก็ นั่นแหละฮะใช้เหยื่อปลาปักเป้า แล้วก็เหยื่อปลาขี้จีนนะครับ ก็ได้อยู่ ตัวโตด้วย ยิ่งปลาปักเป้าเนี่ย ปลาไอ้ไม่ใช่ปลาครับปูชอบมากเลย
โอ้ยเดี๋ยวถอดรองเท้าเลยวะ อ๋อวักได้ด้วย มันก็ยัก
Let's go.
นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นในชีวิต
เอาพี่นะ สวยนะแต่ว่ามึงเคยเห็นแบบนี้เลย อ๋อ ไม่เล็ก
ก็ นี่นะครับ ถ้าต่อ
ใช่
เป็นทางเดินเรือเลยนะครับนี่ คือจะน้ำลง
สวยมาก
โอ้ย
<laughs>
ไม่แทงวะ ได้เนาะ
อะไรเหรอ นี่อะไร อย่าไปตอง แม่กระพุน
เสือกระพุน
ชมลองเดินดูฝั่งนู้นนะครับนู่น
มึงเคยเห็นไงเลย
แล้วก็จะมีคนที่เขา วางอวนนะครับ นู่นครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ก็จะรุนขึ้นไปนะครับได้ไม่ได้ก็ เอาตามที่ได้นะครับแล้วก็อยากสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอวันนี้ก็คือป่าชายเลนแถวๆนี้นะครับมันอุดมสมบูรณ์เจอไอ้นี่ครับแมงกะพรุนเต็มเลยครับเมื่อกี้นะระหว่างที่เราเดินเนี่ยแมงกะพรุน เยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ลากก็ได้กุ้งได้ปลานะครับที่มัน
ได้แมงกะพรุน
อยู่เนี่ย พร้อมกับขี้เลยขี้เทือกนะ
ก็ป้ามันก็ช่วยไปเอารองเท้าบังได้ไหม
โอเค
เดี๋ยวบขึ้นอยู่เลยลงมาต้องมืออยู่กันนะ
อ๋อเนาะ
โอเค
ว่าแมงกะพรุนมารู้
ครับ โอเคครับไป
มานี่
ดูเปล่า
ต่ำเลย อะไรค่อยล้างวะ ขึ้นต้นก็ได้ไปครับขึ้นตรงนี้เลย ตัวเล็กๆลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกัน ได้อะไรบ้าง ใส่ปลา ได้อะไรบ้าง นี่ดินโคลน เต็มเลย กุ้งลูกกุ้งเยอะ กุ้ง
กุ้งหัวแข็ง
กุ้งเคยกันแล้วมั้ย
อะไรนะกะกุ้ง กุ้งกินหมดเลย
แต่ว่าสวยนั้นเนาะ
ปลากระเป๋าก็มี
นี่นะครับคุณผู้ชม ดูที่มือผมนะครับ มันเป็นลูกกุ้งตัวเล็กๆนะครับเขาเรียกว่ากุ้งเคยเอาไปทำกะปิครับอร่อย
ได้เยอะกันนะ อุ้ย แต่กุ้ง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  ไม่ได้ปลาเลย
โอ้ย มันช่วยไปอย่างนี้ รถหยุดแล้วก็ลองท้ายนี่แหละลองท้ายดู เนี่ย โอ้โหนี่ค่ะ
เดี๋ยว ดิดนี่เอาปลาเนี่ย อะไรครับ
ปลาอะไรนะ
ปลามิดปงวันนี้
ไม่ใช่ ปลานิล
ปลาปง
ปลาพวก
ปงขาว
ไปให้ดูต้องดูโอเค
ลูกปลาปง
ใส่ไปเลย
ปลากระพงขาวครับ ตกปลา
บอกครับ ปักเป้าได้ทุกทีเลย
นี่เดี๋ยวกุ้งตัวนี้เดี๋ยว ดีเขาระวังหมูปลานี่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่ ตัวเอียดเลยนี่ตัวเอียดดู
ได้กุ้งล็อบสเตอร์ อุ้ย กุ้งมังกรทะเล
เหยียบใครบ่
ตัวไม่กลัวมันกับคุณเมืองเลยอ่ะ
แต่กลัวอะไรไหมครับคุณยำคอกดิ
ไม่ได้ก๊อก
กูเยี่ยมอ่ะ
ไม่ถึง
ตอนนั้นถูกใจชู
ปลาอยู่เหลี่ยมทางเอียดเอียดนะลูก
ถ้ามันครบเลยตายพอได้ว่ากันไม่งั้น
เนาะผ่อนโค้งตรงนู้นเลยปลาอยู่เนาะ อยู่
มีแมงกะพรุนไหม
ก็ยกน้ำข้างช่างวันนั้น
มีแมงกะพรุนไหม
นี่
โทรไหมอ่ะ ไปโทรไหมอ่ะ
อะไรของแกกินกันเล่นคนนี้เหรอบ้างนี่ใช่ไหมที่อยู่ตรงนี้
ไม่เถี่ย
ไอ้ที่อยากใช่ไหมที่ริวแบบนี้
นี่นะ
มาดูกัน ดึงมานี่เลย ใจเย็นใจเย็น ได้ปลากระเป้า
นี่เลย
นี่
เรากุ้งนี่ทำไมเดียว
กินเลย
แต่
สองครั้งแล้วพอดินถามก็ปลาต่อมากินเลย
นี่เขาความไปกี่คน
นี่ก็ไม่ถามคิดสิ
แล้วกุ้งแล้วเดี๋ยวก็เอาไปทำเป็นกุ้งเต้นนะ กุ้งนี่กันนะ
ปลาเบียร์ก็จบปลานี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ครับอุ้ย
กุ้งนะ
กุ้งเลย
กุ้งหัวแข็ง
แข็งแข็งแข็ง
กุ้งเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ย
เอาไป เอาไปมัดกระสอบ
อันตามน้ำมันประดวงมั้ย
ตักลงไปใช่ไหม
อะไรไป
เห็นไหม
ต้องการนี่ลงมาได้ปะ นี่คือรัวคือคนหัวชวน
สบริน
นี่นะน้องก็ เดี๋ยวลงเลยบนพื้นให้ดี
นี่กับ
ตอนนี้ตากล้องตามไม่ทันแล้วครับ กุ้งขาวครับท่านผู้ชม
กุ้งขาวกุ้งเขียวยังครบครับ
มึงก็ว่าดีดิ
กุ้งแดงกุ้งดำยังครบครับ
ครับกุ้งดำอยู่ข้างหน้าครับ
กุ้งดำ มีชื่อเล่นว่าหวาง
ตา
หัว
ตา
ปี
ท่าบี
ปี
นักแสดงรับเชิญ มี
กุ้งคือนักแสดงรับเชิญ
ดีโอ
ไปก็ปลาวิ่งสไลด์ลงมาเลยให้มึงดินถ่ายให้
นี่นะครับเด็กหมายเลข8ฉายาอะไรนะ
หวางตาปี
อร่อย เอา ก้องเปียกบ่
หวังตาปีทำพันนี้ตายหวังไป
เอาไป นั่นลองคุณลงน้ำเลย
เขาขึ้นมาช่วยกุ้งไง นี่นะคะ ก็ไม่โฟกัสให้เลยนะ
นั่นแหละก็จะมาเลยมาต่อยนุก
โอเคเลยเนาะ
1 2 3 ไป
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยฝนมันเริ่มตกมาแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันก็เริ่มดันขึ้นสูงมาแล้วแล้วก็ ทำท่าว่า จะกลับกันแล้วนะครับก็มาดูผลงานกันนิดนึงนะครับได้ทั้งปลาปักเป้าที่จะทำเหยื่อและได้ต้องกุ้งก็สำหรับวันนี้นะต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามอย่าลืมกดอะไรครับหวัง
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายแสงสุดท้ายครับสวยมากเลย ไปครับ